ตีตาจองโบมอบแหวนเป็นของขวัญวันเกิดให้มิก อัปเดตความรัก พระเอกมิกค์ ทองระย้าอัปเดตความรักกับสาวโบเมลดายังหวานเรื่อยๆ ปัดฝ่ายหญิงให้แหวนเป็นของขวัญวันเกิดเพราะอยากตีตาจองไว้ก่อน วันนั้นเขามาทำเซอร์ไพรส์เขาบอกวันนี้เป็นของขวัญวันเกิดนะ ตั้งใจให้เราอย่าเรียกว่าตีตาจองเลย ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ให้อะไรเราก็ดีใจหมดแหละครับผม ก็ไม่ได้ถามว่าทำไมเขาให้แหวนคราวที่แล้ว ผมก็ให้แหวนเขาคงเหมือนกับเป็นการแลกกันครับ คือไม่ต้องมีแหวนก็ได้เราต่างคนก็รู้อยู่ในใจแล้ว นอกจากให้แหวนแล้วเขาก็อวยพรด้วย ให้เรามีความสุขมากๆนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็พาไปเลี้ยงข้าวครับ ของขวัญให้ตัวเองล่ะ มองๆอยู่ครับ แต่ก็ไม่ชัวร์ว่าอยากได้อะไร เรื่องทริปทะเลล่าสุดก็สนุกครับ อากาศดี เมื่อวานโชคดีที่ฝนไม่ตกด้วย เราก็มีคุยกันน้องเขาก็บอกว่าอยากไปทะเล แล้วมีช่วงว่างอยู่ก่อนหน้านั้นหนึ่งวัน ผมมีงานที่ภูเก็ตอยู่แล้ว คุยกันว่าหลังจากเสร็จงานผมมีเวลาว่างหนึ่งวัน ก็ไปเที่ยวด้วยกันไหม ถามว่าทะเลเป็นสีชมพูไหม ผมว่าน่าจะเป็นตาของเราที่เป็นสีชมพูนะ หัวเราะ